จ้าพี่น้องวันนี้แม่เตียนสิพาเดินเที่ยวนะจ้าเนาะขึ้นมา บนยอดแล้วเฮาเดินเที่ยวตามป่ากระเจียวเนาะจ้าพี่น้องจ้า
มีอย่างมีแต่เนินหินกัน
มาเดินชมไปด้วยกันเด้อ ได้ หนังกระติกไปยิ่งอาหารให้สัตว์แล้วจ้าพี่น้องจ้า
มือมือหนึ่ง
ยิ่งเรียบร้อยแล้วก็สิเดินลงไปเรื่อยๆแล้วจ้า เดินชมลงไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ
ไปยังทางคุณ
เอาก็เดิน
โอ้ไปทางนี้ก็ได้
จ้าเดินไปชม
ขอบคุณค่ะ
ดอกกระเจียวตามป่าต่อขึ้นมาสุดยอดแล้วแม่เนาะพี่น้องจ๋าพาพี่น้องเดินชมอัปเดตเบิ่งไปเรื่อยๆละจ้า
ยายเจ้าแน่ใจสิว่าหิยัง
เอา
เอาบ่ยางมึงสิไปใส่ หารถหรือตัว
เอารถจังใด
ก็ย่างออกไปหันแหม่นี่แหม่
เออไปเดินชมตามป่าทุ่งกระเจียวเนาะจ้าเนาะ
ย่างไปนี่แหม่
ตามป่าทุ่งกระเจียวเด้อ เดินชมไปเรื่อยๆจ้าอู้ยโขดหินเป็นตานังห่มตาเที่ยวดีเนาะจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งดูเป็นตานอนเว้นดีว่าแม่เตียนว่า <laughs> ขึ้นมาถึงผู้สุดยอดผู้เลยเด้พี่น้องจ้านี่
เศร้าหาภาพแล้ว
สามสี่ไร่เดินขึ้นมาแล้วจ้านี่ อืมแม่ข้าหน้าเตาเด้จ้านี่
เศร้าหามภาพแล้ว
<laughs> ข้าหน้าเตาเศร้าแล้วนะ
ใส่ละสองคนอันนี้ใส่มาเนี่ย
<laughs> แม่ย่า แม่ย่าเศร้าแล้วจ้าพี่น้องจ้า
เออน้องคนนั้นคนละ
บ่ได้เอิ้นดอกเพิ่นเฮ็ดของเพิ่นไปโลด
บอกสองคนอันเนี้ย
ไปเด้อจ้าเด้อเดินชมไปเรื่อยๆแล้วจ้าดอกกระเจียวข้างบนเทิงภู บ่อั่นบ่ทันได้มีดอกเนาะจ้าเนาะบ่คืออยู่ข้างล่างข้างล่างดอกสวยจ้าพี่น้อง
นั่นเด้สวนดอกกระเจียวไหมเย่
ว่าสวนดอกกระเจียว เขาชมบ่ เดินไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ
ทุกคนมีเห็ดเฮาไปลง
เดินชมไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องจ้า
เขาจะไปเก็บโอ้ยจ้า
อ้าพี่น้องจ้ามีหอนเห็ดจ้าเห็ดอีหยังพี่น้องมึงดู
เห็ดกินได้อยู่เด้เขาบ่ให้อยู่
มีหอนเห็ดเออเห็ดหน้าขาวพะนะจ้านี่
พวกพวกมัน
ป้าดหลายพี่น้องจ้า
เอาบ่ได้เก็บเบิ่งซื่อๆแหม
เบิ่งซื่อๆป้าดมี มีออกหอดเห็ดเด้พี่น้อง
กับป้าเฮ็ดนอนนี่แหม
ป้าดปลาเห็ดมันมีใบใหม่เนาะจ้าเนาะมีใบใหม่
เสียนดอกนั้นงาม
ไหนป้าดดอกนี้แฮงงามพี่น้องเป็นตาแกงแซ่บเนาะเพิ่นบ่ให้เก็บดอกจ้าเพิ่นให้เบิ่งซื่อๆชมไปเฉยๆเด้อพี่น้องจ้าเบิ่งดูแม่เตียนมาพ้อดอกเห็ด อู้พี่แฮงหลาย พี่พี่ป้ามีแต่เห็ดเด้อพี่น้องเบิ่งดู มีดอกเห็ดแม่จ้ามาเที่ยวทุ่งกระเจียวป้าดเห็ดแม่พี่น้องจ้ามึงดู มีเห็ดนะคะแต่เก็บบ่ได้เนาะพี่น้องจ้าเพิ่นอนุรักษ์โอ้ยแม่งอีหยังมาหลายแท้ เพิ่นอนุรักษ์ป้าดสายขาวจากภาคอยู่สายมึงดู สาย อยากขาวป้าดมีแต่เห็ดเด้พี่น้องมึงดู เต็มอยู่จ้า แต่เก็บบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มึงดูแม่เตียนได้ฮอดเห็ด นี่ก็เห็ดนะคะ เบิ่งซื่อๆว่ามึงดูพี่น้อง ป้าดเห็ด เห็ดขาวอากลากอยู่เห็ดหลายหลาย
ป้าด
ว่าให้เก็บเบิ่งซื่อๆถ่ายรูป
เห็นหน้าขาวค่ะ
ป้าเบิ่งดูพี่น้องจ๋า
ดอกละห้าร้อยจ้า
นี่แต่เห็ดเด้อจ้าพี่น้องจ๋า
มีแต่หน้าคน
ดู เห็ดหลายๆแต่เก็บบ่ได้เนาะจ้าเนาะเพิ่นอนุรักษ์ อนุรักษ์ป่าธรรมชาติไว้เนาะพี่น้องจ๋า อนุรักษ์ไว้เด้อจ้า อนุรักษ์ไว้เด้อ มีแมงอีหยังมาหลายแท้ พี่น้องจ๋ามาชมทุ่งกระเจียวเนาะจ้าขึ้นมาสุดโน่นแล้วชมแล้วก็สิได้ลงเด้จ้าขาลง จะลงไอ้ไปแล้วเด้อพี่น้องจ๋า ดอกกระเจียว กระเจียวด้วยจ้าพี่น้องจ๋ากำลังออกดอกงามงามจ้า สวยๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋า สวยๆเด้อมาชมน้ำกันเด้อจ้าป่าทุ่งดอกกระเจียว อยู่ข้างล่างสีสวยดีอันนี้อยู่ อยู่ป่าธรรมชาติจ้ะพี่น้องอยู่เทิงภูแม่จาน เทิงภูเด้อพี่น้องจ๋า ภูสูงสูงสวยงามมากเลยวิวก็ดีจ้ะบรรยากาศก็ดีวิวก็สวยพี่น้องจ๋า มาเด้อมาชมมาเที่ยวเด้อจ้ะผู้ใดว่าท่านไหนมา เป็นตามาจ้ะ เป็นตามาอีหลีพี่น้องจ๋า น่าชมน่าเที่ยวมากเลยค่ะจ้ากำลังขึ้นมากก็มีจ้ะผู้ขึ้นมากก็ขึ้นมาผู้สิลงก็สิลงนะจ้ะเนาะสลับกันไปสลับกันมาพี่น้องจ๋าแม่เทียนขึ้นมาโดนแล้วแม่เทียนก็สิลงขี่รถคันนี้ลงไปคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ขี่รถคันนี้ลงไปคือเก่านี่เพิ่นกำลังขึ้นมาจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นมาใหม่แม่เทียนเที่ยวละเมียแล้วแม่เทียนก็สิลงไปเนาะจ้ะเนาะนั่งรอรถอยู่พี่น้องจ๋า ว่ากันนั่งรอรถอยู่เนาะจ้ะเนาะ นั่งรอรถก่อนเด้อพี่น้องจ๋าผู้ใดเที่ยวแล้วแล้วก็มานั่งรอรถอยู่นี่เนาะจ้าเนาะ นั่งรอรถรถมาแล้วก็สิขึ้นรถไปคือเก่าล่ะจ้า
เอาน้องเวฟ
ขึ้นรถไปคือเก่าพี่น้องจ๋า กำลังขึ้นรถเนาะจ้าเนาะ ขึ้นรถก่อนเด้อพี่น้องจ๋า
ฉันนั่งหน้านี่เลย
แม่เถียนขึ้นรถก่อน <laughs> ขึ้นรถโลกขาลงได้จ้าบัดเนี่ยว่าหันขึ้นมาบัดนี้แม่เถียนก็สิลงไป
เขาก็ไปลง
คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยฮ้อน บรรยากาศก็ดีจ้า
ลงรถสิ
วันนี้ขาลงได้พี่น้องจ้า วันนี้ขาลงได้จ้าเด้อนี่ลงไปแล้วเด้จ้าเที่ยวแล้วก็สิลงไปคือเก่าพี่น้องจ้า
วันนี้เขา วันนี้เขาไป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  ลาดดอกกระเจียวหันนี่
จะลงไปอีกเด้อจ้าขาลงแล้วนะคะ
โอ้ยวินแล้วค่ะ
<laughs> ห้ามวินรถนะคะ
เราวินแล้วค่ะ
<laughs> ห้ามวินรถเด้อห้ามวินห้ามเวียน ขาลงแล้วพี่น้องจ้า อาสิลงแล้วเด้อพี่น้องจ้าบัดนี้แม่เทียนก็ลงแล้วเด้
บ่เฮาบ่เคยมามันเป็นจังไดจังซี่นะบ่ฮู้วันวันนี้
อ
เพื่อเป็นยาก
เที่ยวเทิงภูแล้วสิลงแล้วเด้จ้าพี่น้องจ๋าวันนี้ลงแล้วเด้อจ้าเด้อ
แม่มันมาจังหวะแม่มันรับผิดชอบเลยทำทางมาวะ
ลงไปข้างล่างเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวก็เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงเด้อพี่น้องจ๋า
แล้วกูมากกับวิ่ง
เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงเนาะจ้า
เออเนาะ เข้าไป ไก่คนเนาะกินยามากเลย
ลงแล้วจ้า ลงแล้วนะคะ มานั่งรถชมไปน้ำกันเด้อจ้าเด้อชมบรรยากาศ บนภูเขานะจ๊ะทุ่งดอกกระเจียวสวยงามมากเลยค่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ผู้โดยสารโปรดทราบนะคะจะลงแล้วเด้อ
ลูกลูกลูกโดยสารวินค่ะ
<laughs> ผู้โดยสารบินรถไปนะ
ลงยาแล้วค่ะ
<laughs> ผู้โดยสารบินรถแล้วค่ะนะ
ลงลงยามากเลยค่ะ ขึ้นภูแล้วก็วิน
ชมไปด้วยกันเด้อค่ะเด้อลงแล้วจ้าลงภูแล้วนะคะ ลงแล้วจ้าลงแล้วลงแล้ว
ลืมบอกไปว่าคลิปนี้ฝากถึงวีรจักรด้วยนะคะวีรจักรไม่ได้มา
เดี๋ยวบอกฝากถึงวีรจักรด้วยนะคะสวยงามมากนะเกษตรออมมาเด้อมาเด้อเกษตรออม
มีนักท่องเที่ยวท่านใดจะลงทุ่งดอกกระเจียวไหมคะ
มีค่ะ
เดินชมไปด้วยกันเด้อพี่น้องจ้า
ลง เอาไป
ลงแล้วเที่ยวอีกจุดใหม่นะคะมีจุดเที่ยวเยอะแยะเลยค่ะ
ลง เออก็ลงไปจุดจุดตัว
ลงรถเที่ยวอีกจุดหนึ่งก่อนเนาะพี่น้องว่าท่านได้ลงข้างล่างนี่จ้ะ เที่ยวอีกหนึ่งจุดก่อนเด้อพี่น้องจ้า ลงรถแล้วก็เที่ยวเนาะจ้าเนาะอุ้ยป้ายสวยงามมากเลยค่ะ จุดที่สองนะคะชมวิวไปจุดที่สองนะคะ ทุ่งดอกกระเจียว ถ่ายเอาทุ่งดอกกระเจียวนะคะ
เอาหนึ่งเขาถ่ายน้ำกันบนสุคนนั่นแม่
ป้ายดอกทุ่งดอกกระเจียวค่ะ
โอเค เอา
ขาลงเด้อเที่ยวเที่ยวไปเป็นจุดๆได้พี่น้อง น่าเที่ยวมากเด้อจ้าเด้อผู้ใดบ่ทันมากก็มาเด้อพี่น้องจ้า
ไปไหมยาย ยายไปไหมยาย
จ้า ชมจุดที่สองนะจ้าเนาะกำลังชักภาพกันอยู่จ้าพี่น้องจ้า กำลังชักภาพกันอยู่นะคะทุ่งดอกกระเจียวเอาป้ายทุ่งดอกกระเจียวก็เนาะพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องบ่เชื่อ <laughs> เดินชมไปด้วยกันเด้อพี่น้องจ้า สวยงามมากนะคะ สวยงามอีหลีเด้อจ้า โอ้ยชมไปด้วยกันเด้อจ้ะ เดินชมไปเรื่อยๆ ผู้ลงก็ลงมาผู้ขึ้นก็ขึ้นไปจ้าผู้บ่ทันเห็นก็ขึ้นไปผู้เห็นแล้วเพิ่นก็ลงมาเนาะจ้าเนาะ <laughs> ไปมาและติจ้า <laughs> ไปเด้อพี่น้องจ๋า
บ๊ายบาย
<laughs> ไปไป ชมไปเรื่อยๆนะคะ
ใจมากค่ะคณะมานำกันพี่น้อง
<laughs> มาด้วยกันหลายคนเด้อ <laughs> คณะเสียบ่หาแม่จัน
คณะเสียผัวบ่หาน้ำ
<laughs> คณะเสียบ่หาบ่มีผู้ใดนำหาพนอาจารย์
พ่อกับบ่มีแม่กับบ่มี
กันสองสามไล่หาไล่ออกบ้านแล้วเสียบ่หาจ้ะ
กับบ่มี ฝ่าพ่อแม่ยังเหมือน
<laughs> ออกบ้านมาลูกผัวกับบ่มีพี่น้องจ้า
ผู้ใดฝ่าผู้ใดฟังบ่ให้ขึ้นรถมานำ
<laughs> จ้าพี่น้องจ้ารถขึ้นกะขึ้นรถผู้ลงกะลงนะจ้าเนาะ ผู้ขึ้นมากกะขึ้นผู้ลงกะลงเนาะพี่น้องจ้า มีหม่องชมอยู่สองสามจุดจ้าแล้วแต่ผู้สีชมบ่ชมเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นเพิ่นน้องก็ขึ้นมาแม่เถียนกะลงมาแล้วจ้า <laughs> ผู้ลงกะลงผู้ขึ้นกะขึ้นละจ้าพี่น้องจ้า จ้านี่แม่เถียนกะมาถึงไง ป้ายชมวิวจุดที่สองเนาะจ้าเนาะแม่เถียนก็ขอจบคลิปแค่นี้ไว้ก่อนเนาะพี่น้องจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอให้ชมคลิปให้แม่เสถียรเด้อจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ